ทุกคนตอนนี้ PM 2.5 ก็คือหนักมากไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะ หลายๆคนรู้อยู่แล้วแหละว่า PM 2.5 เนี่ยมันขนาดเล็กมากๆ ดังนั้นมันจะส่งผลต่อเรื่องของระบบหัวใจและหลอดเลือด ระบบทางเดินหายใจ รวมถึงด้านผิวหนังด้วยนะ วันนี้อังก็จะมาเล่าให้ฟังนะว่าทางด้านผิวหนังเนี่ยเจ้าฝุ่น PM 2.5 มันทำอะไรได้บ้าง ก็แบ่งเป็น 2 แบบนะคะ คือระยะ acute หรือว่าแบบฉับพลันเฉียบพลัน แล้วก็แบบระยะยาวหรือว่าแบบ chronic เนาะ ซึ่งแบบเฉียบพลันเนี่ยมีอะไรบ้างนะ บางคนถ้ามีโรคประจำตัวอย่างเช่น ผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง สะเก็ดเงิน หรือว่าคนที่เป็นสิว อาจจะรู้สึกว่าผื่นเรามากขึ้น สิวเรามากขึ้น อันนี้ก็มีสาเหตุหนึ่งมาจาก PM 2.5 นะ ส่วนระยะยาวอันนี้คือหลายๆคนอาจจะกังวลนะ ระยะยาวเนี่ยมันทำให้ผิวเราเสื่อมเร็วขึ้น ริ้วรอยต่างๆ จุดด่างดำต่างๆ พวกเนี้ยจะมาเร็วขึ้นหมดเลยนะ แล้วก็มีงานวิจัยพูดถึงเรื่องเนี้ยเยอะมากๆ ทีนี้เราก็ต้องมาป้องกันเนาะ ทำยังไง คือเราไม่สามารถเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ปลอด PM 2.5 ได้ตลอดเวลา แต่ว่าเราก็หลีกเลี่ยงได้เนาะ ถ้าวันไหนที่ PM 2.5 ค่ามันสูงมากๆอ่ะ แนะนำว่าอยู่ outdoor ให้สั้นที่สุด เลือกอยู่เฉพาะในอาคารเท่านั้นเนาะ และถ้ามีเครื่องกรองอากาศได้ก็จะยิ่งดีเลยค่ะ ข้อแรก ข้อที่ 2 การสวมแมสช่วยได้ จริงๆแมสที่สามารถกัน PM 2.5 ได้เนี่ยจะต้องเป็น N95 แต่ถ้าเกิดว่าใส่ N95 ตลอดมันก็อาจจะพูดไม่ถนัดหายใจไม่ถนัด ก็อาจจะใช้เป็นแมส2ชั้นแทนได้นะคะ ส่วนข้อที่ 3 ถ้ากลับมาบ้านเนี่ยให้รีบอาบน้ำเลย เพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าเอาฝุ่น PM 2.5 ทุกอย่างเนี่ยเคลียร์ออกให้หมดเนาะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนสามารถทำตามได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็คลิปถัดไปเดี๋ยวอังจะมาลงลึกนะว่าในช่วงที่ PM 2.5 เยอะขนาดนี้เนี่ย เราควรจะใช้สกินแคร์ที่มีส่วนผสมของอะไรบ้าง รอติดตามกันนะคะ